สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมปอครับจากวิ่งไหนกันไปไหนดีครับวันนี้ผมมากับเพื่อนผม
วงครับสวัสดีครับ
วงนะ โอเค วันนี้เรามาซ้อมไกลกันนิดนึงนะครับเรามาถึงที่ศูนย์ราชการ
เนิน
นี่ด้านหลังผมนี่เลย
เนินงูเขียวนะครับ
เนินงูเขียวเรามาซ้อม uphill downhill กันนะครับในเมืองวงเล่าให้ฟังหน่อยสิวันก่อนเห็นวงไปซ้อมที่เขาตีนไก่มา
ไปซ้อมที่ภูเขาตีนไก่มาครับเอารองเท้า
เอาอะไรไปลองมา
คู่นี้ครับ คู่นี้
นี่ไง SCOTT Supertrac RC2
Supertrac RC2
นี่นะครับคู่นี้ครับ
คู่นี้ครับ
ผมฝากวงไปลอง ว่าใส่คู่นี้แล้วเนี่ยไปซ้อมในที่เขาตีนไก่แล้วเป็นยังไงบ้างเล่าฟังหน่อยสิเอาความรู้สึกแรกเลยที่ลอง
ครั้งแรกเลยครับคือปกติผมก็จะใส่รองเท้า trail ยี่ห้ออื่นนะ ก็ใส่มาหลายยี่ห้อมากคือ test มาหลายยี่ห้ออันนี้ได้ของ
ครับ
SCOTT เนี่ยมาลองตัวนี้นะครับคือหนึ่งเลยเบา
อืม อ๋อ
อย่างแรกเลยคือเบาเบามากเบาเบากว่ารองเท้า trail ที่เคยใส่มาทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับเบาพอใส่ไปแล้วเนี่ย
อืม
เหยียบลงพื้นนะครับความรู้สึกคือผมว่ามัน firm ค่อนข้าง firm ครับ firm เลย
อืม
firm หมายว่ามันแน่นมันแน่นมันรู้สึกหนึบเลยแล้วก็ห้องรองเท้าเนี่ยเราไม่สามารถ
อืม อืม
ขยับ
toe box ขยับมากเลยไหม
toe box ใช่ไม่เลยครับ
มันไม่ค่อยกว้างอ่ะ
มีความรู้สึกไม่กว้าง มันหนึ่งไม่กว้างแล้วก็มันพอดีครับมันพอดีแล้วก็ ไม่เขาเรียกว่าไม่ดิ้นเท้าไม่ได้ดิ้น
พอมันพอดีมากเท้าเราก็ไม่ได้
ครับ ไม่ได้ดิ้น
ผมลองแล้วนะเพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งนะที่ผมคิดว่ามันมีผลมากเลยคือ insole ข้างในนี่ครับเพื่อนๆครับ เฮ้ยลองจับดูอ่ะมันแปลกๆนะตรงเนี้ยมันเหนียวด้วย
มันเหมือนเป็นยางเป็น rubber ยางแบบเหนียว
แล้วมันเหนียวอ่ะ
เหนียวแบบไม่ลื่นนะครับ
พอไอตัวเนี้ยพื้น insole มันเหนียวครับใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเท้าเราใส่ถุงเท้าแล้วมันก็จะยึดติดอยู่กับ insole แบบเหนียวหนึบขยับไม่ค่อยขยับ
ไม่ค่อยขยับไม่ค่อยขยับ
ใช่ไม่ค่อยขยับแล้วเป็นไงบ้างไอตัวความรู้สึกของโฟม
ตอนวิ่งเลยจริงๆคือด้วยสเปคของมันเนี่ยมันไม่ค่อยมี cushion อยู่แล้ว หมายความว่ามันไม่ค่อยได้มีการ support มากไม่ได้สาย support นะครับ
มันเป็น racing
มันเป็น racing มันเป็น racing เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้นุ่มไม่ได้นุ่มมากนะครับมีความสถาน
อืม อืมฮึ
ประมาณหนึ่ง
<coughs> อืม
สถานหมายความว่ามันดีดกลับเนาะแรงที่เราส่งกดลงไปแล้วมันกลับมาเนี่ยค่อนข้าง
อืม
ประมาณหนึ่งเลยนะครับแต่ผมเอาไปลองที่ภูเขาตีนไก่มันจะมีเกือบทุกสภาพผิว ถนนคอนกรีตก็มีนะครับหินลอยก็มี
มี ครับ
ดินหนังหมูก็มี
อ่า
หินน้ำตกก็มีคือมันครบหมดเลยก็ไปลองมาครบหมดอันนี้มันจะสะท้านกับพื้นคอนกรีตค่อนข้างมาก
อ่า มันสะท้านกับพื้นคอนกรีตค่อนข้างมากแล้วเวลาพวกไอ้ดินทรายเวลาขึ้นเขาธรรมดาเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ค่อนข้างมาก อ๋อหินลอย
หินลอยเป็นไงบ้าง
พวกทรายพวกเนี้ยไม่ลื่นนะไม่ลื่นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่ผมจะรู้สเปคของมันเนี่ย
ไม่ลื่น อืม
คือมันเป็นสำหรับพวก technical เลย technical หมายถึงสนามที่มีแบบหินลอยเทคนิคต่างๆที่มันทำความเร็วได้ยากนะครับ
อืมฮึ อืม โอเคอันนี้ก็คือเราพูดถึงตัว outsole แล้วนะ
ใช่ตัวพื้น
outsole ตัวนี่ด้าน พื้นของมันนะครับ เพราะว่าที่เขาตีนไก่เนี่ย เมื่อกี้โฟมเราจบกันที่ว่ามันเป็นสาย racing เพราะฉะนั้นมันก็จะ
ครับ
firm firm แน่นๆ
เฟิร์นแน่น
นะครับ แล้วก็ให้ความเด้งแต่มันจะไม่ได้นุ่มนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นใครหารองเท้าสายนุ่ม SCOTT นี่ไม่เหมาะแน่นอน เรามาพูดถึงตัว outsole บ้างไอตัว outsole ด้านล่างนี่แหละ นี่ที่มันมีความยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมนะครับ คือเขาเคลมว่าคู่นี้ที่สุดของการยึดเกาะเลยนะ
เหมาะกับ
แล้วเป็นไงตอนที่วงไปใส่ที่เขาตีนไก่เป็นไงบ้างครับ
ผมว่าหินลอยนี่เอาอยู่เลยนะ หินลอย แล้วก็จังหวะ downhill อะไรเงี้ยไม่แทดคือคนไม่ถลายไม่แทด
ไม่ถลายใช่ไหม ใช้แทดนี่งง ไม่ถลายลงมาใช่ไหม
<laughs> ไม่ถลายลงมา
เออ
คือเขาจะบอกว่าไม่แทดมันคือแบบไม่ฟึดไม่ฟึดอ่ะก็คือมันไม่ถลายนะครับไม่ถลายลงมา
มันไม่ถลายลงมานะ แล้วตอนขึ้นน่ะ ตอนขึ้นเจอหินลอยมันมี
ไม่ครับ
อะไรไหมไม่
ไม่นะ
ก็แน่น
ยึดเกาะดีมากผมเอนตัวค่อนข้างเยอะด้วยเทน้ำหนักไว้ข้างหน้าก็ยังไม่แบบฟึดไม่ถลาย
ไม่ฟึด
ไม่ฟึด
<laughs> มันเป็นคำเสียงไงไอ้คำที่เราพูดมันเป็นเสียงเวลาที่รองเท้ามันกระทำกับพื้นนะฮะ
เออ ใช่ คือ ใช่ คือมันยึดเกาะดีเลยที่สำคัญคือมันจะมีช่วงหนึ่งของเขาตีนไก่มันต้องผ่านพวกน้ำตกอะไรเงี้ยนะครับ
ไม่ฟึด
คือน้ำเข้ามาแบบน้อยมาก น้อยมากนะครับแล้วก็แห้งเร็วมากใช้คำว่ามากจริง
แต่อันนี้เป็นตัว upper นะ
ๆ
เราข้ามมาถึงตัว
มา
upper แล้วกลับมาที่
upper ตอนนี้ upper ครับ
upper น้ำเข้าน้อย เข้าแล้วอมน้ำ เล่นน้ำตกป่ะ
เล่นเล่นก็เหยียบเหยียบประมาณหนึ่งเหยียบแบบว่าเหยียบไปเหยียบมาเหยียบไปเหยียบมาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันเลยผมก็เล่น เหยียบให้รู้เลยว่าน้ำเข้าอ่ะ
เหยียบให้รู้ว่าแบบน้ำเข้าไหมคือเข้าแต่คือ
ครับ
มันไม่ได้อมน้ำมากนะครับคือเปอร์เซ็นต์ที่น้ำมันเข้ามาค่อนข้างน้อย
นี่เพราะว่าเราดู upper เนี่ยครับ มันไม่ใช่เป็นผ้า mesh แบบเหมือนรองเท้าถนนทั่วๆไปนะ
ใช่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  เทอร์โมพลาสติกอะ
upper เป็น mesh ผสมกับเทอร์โมพลาสติกโพลียูริเทน
ยูริเทน
น่าจะเป็นไง
เนาะ
คือเหมือนเป็นมันเป็นเคลือบพลาสติกอ่ะ ผมไม่ใช่สาย พวก
วัสดุ
วัสดุอะไรพวกนี้ด้วยไม่รู้แต่ว่ามันไม่ใช่ผ้า
ใช่ใช่
mesh ธรรมดา
ใช่มันไม่ปกติมันเหมือนมีอะไรเคลือบอ่ะ
มันจะมีเคลือบหนาๆครับ
ใช่ครับ
ไอเนี้ยมันเหมือนพวกผ้าไอ เสื้อกันฝนเสื้ออะไรกันน้ำอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แบบนั้นอ่ะ
มันเหมือนเสื้อกันฝนเลยที่เป็น rain cover เลยแบบว่า
ที่ผ้าใช่ใช่ที่ผ้ามันหนาๆ
ใช่หนาเลยครับ
เหมือนกันไม่ให้น้ำมันเข้าไม่ให้มันซึมอ่ะแต่มันซึมนิดนึงใช่ไหม
ซึมเข้า มัน
แต่มันระบายออก
เข้าถามว่าเข้าไหมแต่ระบายออกดีมากคือเอาง่ายๆถุงเท้าข้างในยังเปียกอยู่อะ
ใช่
รองเท้าอะตัวผ้า upper มันแห้งแห้งหมดแล้ว
แห้งไปแล้ว
แห้งเร็วมากเร็วจริงๆไม่เคยเจอแห้งเร็วขนาดนี้คือมีหลายๆแบรนด์ที่เขาค่อนข้างเคลมนะแต่ผมว่าตัวเนี้ยแห้งเร็วจริงเร็วที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับ
ถ้าอยากให้เร็วกว่านั้นก็คือวงต้องเปลี่ยนถุงเท้าไง
เปลี่ยนรองเท้า เป็นรองเท้ากันน้ำ
ต้องพกถุงเท้าไปด้วยอีกคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งเปลี่ยนรองเท้าไป
พอเปลี่ยนถุงเท้า
ง่ายกว่าง่ายกว่า
และนี้มันก็แห้งไปแล้วมีอีกอันนึงนี่ที่วงบอกว่าชอบผมว่าอันนี
นะครับ ผมชอบ้
เราน่าจะใครที่ไปวิ่งเทรลบ่อยน่าจะเจอ
ปัญหานี้เลย
ปัญหานี้เยอะนะ
ก็คือตรงเขาเรียกว่า
ตรงไหน
toe guard ข้างบนตรงนี้ครับ
ตรงนี้
toe guard เลยครับ เนี่ย มันจะค่อนข้างแข็งครับ ป้องกันการที่เราไปเตะหินสะดุดขอนไม้อย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็นี่ผมก็สะดุดนะ ถ้าเห็นจากร่องรอยเนี่ยคือมีสะดุด
มีรอยอยู่
มีรอยคือสะดุด แต่ถ้าไม่เป็นไรเลยครับ แล้วก็ไม่เจ็บไม่อะไรเลย ผมว่า toe guard ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างสำคัญ
สำคัญนะผมว่า เพราะว่า
จริงครับ
เวลาเราวิ่งเราไม่รู้ว่าหินก้อนไหนไอ้แง่งหินมุมหินอะไรที่มันจะยื่นออกมาแล้วเท้าเราแบบจึกเข้าไปพอดีนะเออ
ใช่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  ใช่ใช่ แล้วก็รากไม้เนี่ยสำคัญมากเลยวิ่งเทรล
เอาเตะรากไม้
เตะรากไม้แล้วสะดุดเนี่ยนะครับ อันเนี้ยผมว่าเนี่ยค่อนข้าง save เราได้มาก
เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจรองเท้าวิ่งเทรลอันเนี้ยสำคัญ
ใช่ใช่ใช่
เป็นจุดหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญกับมันก็คือบริเวณหน้าเท้านะครับที่จะคอยป้องกันเท้าของเรานะครับนอกเหนือจากตัวการยึดเกาะของตัวเอาโซแล้วนะฮะเอามีตรงไหนน่าสนใจบ้างไหมเนี่ย
นะครับ เขาบอกว่ามี racing foot base ครับ midsole ออกแบบเฉพาะให้มีความหนึบทำความเร็วได้ดี
Racing Footbed Midsole โอเคแล้ววงได้ทำความเร็วบ้างปะ
มีแค่ pace 8ผมไม่ถึงขนาด
<laughs>
วิ่ง
เราไม่ได้สายแบบ sprint นะ
ผม ใช่ผม jog ก็คือ jog ขึ้นแบบ pace 8 pace 9เงี้ย แต่ downhill ก็ลงมาประมาณ pace 5 pace 6 pace 6แหละ
โอเค
ไม่ถึง5ครับ
งั้นผมว่า
ก็มันยังไม่ได้ตอบโจทย์รองเท้าอะนะ
ใคร คือใครที่เป็นสาย speed trail ก็น่าจะตอบโจทย์
ผมว่า
แต่เราเป็นสาย chill trail
เราชิล
เราไม่รีบเพราะนั้นเราก็จะแบบ
ไปชมบรรยากาศ
เราก็ไปชมบรรยากาศแล้วก็ได้สัมผัสได้มีโอกาสทดลองแค่พวก
ใช่
ระบบการยึดเกาะของมันนะครับเรื่องของการอมน้ำการระบายน้ำอะไรพวกนี้นะแล้วก็การป้องกันหน้าเท้าของเราพวกนี้นะ
อ่า การระบายน้ำต่างๆ ครับ อ๋อ ผมลืมอีกอย่างหนึ่ง
อะไรครับ
อันเนี้ยผมใส่อะครับวันนั้นก็คือแดดร้อนมาก
อืม
ผมมีความรู้สึกว่าความร้อนเนี่ยมันเข้ามาได้เข้าน้อยครับผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะเพราะว่ามีความรู้สึกใส่แล้วมันเย็น
เข้าน้อยเหรอ เออ
คือมันไม่ถึงขนาดเย็นแบบ cool ไปเลยอะไรเงี้ยแต่คือมันคืออุณหภูมิปกติ
อืม มันไม่ค่อยอบร้อน
ไม่ ไม่ค่อยอมความร้อนนะ
ไม่ค่อยอมความร้อนอ่ะอ๋อโอเค
ไม่อมความร้อน นะครับ upper
เขาใช้เทคโนโลยีอะไร
with cold back
อื
the heat absorption can be reduced to a minimum to result is a noticeable better heat management and a parallel level of protection and comfort คือถ้าแปลคือประมาณว่าหมายความว่า
ม นี่ไง เขาบอก Scholar
ไอตัวไอ้ collar ตัวเนี้ยคือความร้อนมันเข้ามาน้อยเอาง่ายๆเป็นแบบ
Scholar upper นี้ก็คือช่วยกันความร้อนให้เข้ามาน้อยลง
การความร้อน ผมว่ามันน่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าสะท้อนกลับ คือไม่ได้ให้แสงผ่านนะ
คงเคลือบอะไรบางอย่างแหละผมว่านะ
เคลือบอะไรบางอย่าง ใช่ใช่
ภาษาศัพท์เขาว่า cold back
ภาษา cold back คือ
เออเนี่ย
cold back
เป็น cold back เทคโนโลยี cold back อะครับ
cold back เทคโนโลยี cold back ครับ
ไว้สะท้อนความร้อน
สะท้อนความร้อนแหละ
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจรองเท้า SCOTT Trail Running คู่นี้ Supertrac RC2 นะครับหาซื้อได้ที่ไหนวง
ที่แรกก็คือ SCOTT Running Concept Store ครับ ที่โบ๊ทอาร์เคดที่ภาคใต้ที่ลากูนภูเก็ต แล้วก็มีช็อปออนไลน์ แล้วก็ทางเหนือครับ ถ้าขึ้นเราไปที่เชียงใหม่ก็จะมีที่ Base Camp Trail Provision
โอเคครับ
นะครับ แล้วก็ยังมีอีกในกรุงเทพก็คือ Monster Run Thailand นะครับ ยังไม่หมดครับ ภาคตะวันออกครับ ใครอยู่ฝั่งทางชลบุรีระยองเนี่ย ซื้อได้ที่ Cape Man Store ดังนั้นผมว่าค่อนข้าง cover หมดนะครับ เหนือใต้ตะวันออกกรุงเทพภาคกลางนะครับ แล้วก็ทางออนไลน์ online shop ได้เลยนะครับของ
ถ้าไม่สะดวกก็ซื้อออนไลน์ได้เลย
Scott ออนไลน์ได้เลยครับส่งเร็วแน่นอนครับ
นะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาแนะนำ SCOTT Supertrac RC2 ให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ใครที่สนใจก็แวะไปติดตามดูได้ที่เพจของ SCOTT Running Thailand ได้เลย สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกับ SCOTT ช่วยคอมเมนต์บอกกับเราด้วยนะครับ วันนี้ผมปอจากวิ่งในการปั่นดีๆลาทุกคนไปก่อนครับ และเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง
ผมวงครับเจอกันครับผม
ครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปซ้อมต่อ เนินงูเขียวรอเราอยู่ ไปซ้อมต่อนะครับไปแล้วครับ